สวัสดีครับกับผมนายมารุตศรีสัง ตัวแทนทีมงานนักประดิษฐ์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีครับ จะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าเครื่องตัดใบสับปะรดครับผม ในปัจจุบันในการทำไร่สับปะรดนั้น จะต้องมีการใส่ปุ๋ยและเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ยังคงมีอุปสรรคนั่นก็คือเจ้าตัวใบสับปะรดนั่นเองครับ เพราะนอกจากที่มีขนาดใหญ่แล้ว ยังมีความแหลมคมมาก ซึ่งทำให้เกิดอาการบาดเจ็บต่อเกษตรกรได้ แต่เกษตรกรนั้นถ้ายังคงใช้มีดพร้าแบบเก่าในการตัดใบสับปะรดนั้นนะครับ ก็จะเกิดความล่าช้าในการทำงานมาก นอกจากนั้นจะทำให้เจ้าตัวใบสับปะรดเนี่ยช้ำ และหากต้นช้ำนะครับ มันก็จะอาเราอาจจะสูญเสียผลผลิตจากต้นนั้นไปเลยก็ได้ เราจึงประดิษฐ์คิดค้นออกมาเป็นเครื่องตัดใบสับปะรดครับ เจ้าตัวเครื่องใบสับปะรดเนี่ยสามารถตัดใบสับปะรดได้ ถึงสองฝั่งในครั้งเดียวครับผม นอกจากนี้แล้วยังมีความสม่ำเสมออีกด้วยทำให้เจ้าใบสับปะรดเนี่ยไม่เกิดอาการฟกช้ำครับผม ในด้านอุปกรณ์จะประกอบด้วย หนึ่ง เครื่องยนต์ สี่ จังหวะยี่ห้อ Honda ขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้า สอง ใบมีดสแตนเลส สาม ชุดขับเคลื่อนระบบไฟฟ้า ในด้านหลักการทำงาน ในการตัดใบสับปะรดนั้นจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเร่งความเร็วรอบของใบมีด ให้ความเร็วรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ รอบต่อนาที จากนั้นทำการขับรถเครื่องตัดใบสับปะรดเข้าไปในร่องแปลงสับปะรดเพื่อตัดใบสับปะรดได้เลยครับ สำหรับคุณสมบัติและลักษณะเด่น เครื่องตัดใบสับปะรดที่สร้างมามีการออกแบบทำตัวเกี่ยวใบสับปะรดทั้งด้านบนและด้านล่าง ทำให้การตัดใบสับปะรดเป็นแนวเดียวกัน แนวแกนสำหรับขยายเข้าและออก เป็นการเพิ่มขนาดของตัวชุดใบมีด และใบมีดเป็นใบมีดแบบใบมีดคู่ ทำให้สามารถตัดทีเดียวได้ถึงสองข้าง ในการทำงานของเครื่องตัดใบสับปะรด สามารถใช้ตัดใบสับปะรดได้อย่างต่อเนื่อง รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และในด้านการนำไปใช้ประโยชน์ของเครื่องตัดใบสับปะรดนั้น เจ้าตัวเครื่องใบสับปะรดมีประสิทธิภาพในด้านการใช้งาน ช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดได้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ปลอดภัย ทั้งยังประหยัดแรงงานอีกด้วย และก็ผมตัวแทนการนำเสนอสิ่งประดิษฐ์เครื่องตัดใบสับปะรด ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ